สบายดีพี่น้องเปสนสพี่น้องมือกับผ้ากระตุนมาเป็นรถเลยพี่น้องเลยดิอยากมาดาวรถเนาะดาเดือนละพันเนาะตอคอนทาตุดตอคอนหาวรพันี่ยไเป็นต่อคอนหาวรพันเป็นพี่น้องเรถไปมาเนาะกูบรถคันเดียวเจ็ดพันรถเจ็ดพันเดพัพี่น้องรถกระตุ่นกับพี่น้องเลยตอกจากเดือนตุน ทำเงินทำเงินได้ทองเงาทอกสันก็ได้ประมีสองปีก็ได้เพื่อทอกไวเป็นกระลุดลงหายไว้๋อยิงตามมาถอกเนาะขันมีลายกับถอกลายผ่อนลายเนาะงานกับลายเนาะมีสามสีแต่กระตุ้นเลือกสีแดงเดี๋พี่น้องเด้อยคือแค่เนาะอะไรสีเดียวกันเลยจะทำเหยียนสีวาร์ดขันเก่ากับสีเขียว ท่านของก็น่ากับสีอันนั้นเนาะสีเขียวเฮ้ยสีผ้าสีเขียวสีแดงท่านตัสีแดงก็เอาห่างคนหูจักพี่น้องเอ้ยเป็นก็เคยเลื่องกับเมซีเนาะแต่กับเพื่อนเมซีก็อยู่เซโน่เป็นก็อยู่ว่าเอานำคนห่างหูจักคนหูจักนะตอนนี้ก็เป็นกำลังประกอบพี่น้องเอ้ยกำลังเซ็กรถเนาะดีใจป่ะเฮ้ยดีรถึ้นไปแล้ว ที่แท้เาก็เลนหลินเล้ไปไปผ่อนกันหน้กเมอนกันเลใจพี่น้องไปพาไปผ่อนทำปรกันเป็นแม่ได้พี่น้องได้เซีทำกันสมานเครตัวเดียวก็ได้เาะรถคันเดียวพี่น้องเน้ยนี่เนี่น่ยเนี่ยเนียเนียเนี่เเ่น่นเนีน่น่ กับเพืเ่อนยังมันเห็นเอ,อกสารมาเนาะว่าถอกจากเดือนเห็นจากเดือนจากเดือน,นถนอดไ,ไว้เหมือนกันยูทูปไทยไว้นะแบบสองสามปีกันไปสามปีกันกับการรอดอยู่วะสร้างตนรอดอยู่วะรอดอยู่เห็นยูทูปไว้วด,ด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจติดตามผลง,งานเบาตรวจเซโนเด้อพี่น้องเด้อให้เพื่อนมีกำลังใจเห็นคลิปแล้วกันหาเงินซอยเพื่อนพอค่ารถ

อนนี้ก็ติดจักแล้วพี่น้องเดแล้วเร่อยเนาะตอนกับเห็ดบนันทึกนีกับพี่น้องตอนกับใส่สโทรศัพท์ี ตอนนี้ก็เซ็กแล้วแหละพี่เนาะมาประกันจักปีนี่จักักเดือนเปลี่ยนลิ้นนี่อะเปล่าสามสี่มือเปลี่ยนลิ้นเนาะ ถ้ามีปัญหายัางมาสอมพี่เป็นเป <Okay. S 1> เอ,อ่บบอกรรมกัี่น้ะตาขี่บกขับบัวแน่บัมีปัญหาอยางเนาะ <Okay. S 1> มาสอนพี่พี่น้องเลยขีบออย <Okay. S 1> ่บมบวนยัง <Okay. Okay. S 1> เรื่องกรรมกันเว็บกระจ่ายใหญ่พี่น้องเลย ถอกเดือนละสองพันบาทเนาะเป็นเงินลาวกับเจ็ดแ,แสนเป็นบอกเจ็ดแสนเท่าไหร่บ้างเจ็ดแสนหกเจ็ดแสนหกสิบพันบอกเป็แนแบบนี้เนาะเจ็ดแสนหกสิบพันพี่น้องของแถมก็มีน้ำมันตุกน้ำมันเครื่องกับความร่มด้วพี่นอ้องและกระนอกเนาะเป็นยังตะยอยมาตามหลังกันเตียว อีย่างนี่พอผมบาโอ้มีมอนแทนเด้พี่น้องเรยข้ามาอย่งอีพอมอีกนี่ว่าุ้ง่าตัวบุ้งขาได้พี่น้อยคงขาได้นอ้าวดีใจน้ำน้องเนาะสีน้องเป็นได้เป็นของตนเอง พอไปใส่มาใส่กับพี่นต้องตพอไปในเครื่องกับพี่หลุยส์คนเดียวกระเต๋อกระจุกกระเป๋าเงินออกมาเลยพี่น้องอกระเป๋าเงินออกมาโอ้ยจะยืมพี่ชายกันนะก็น่าก็บว่มีเงินเลยพี่น้องก็พอเนาะมีกับซอยยูไปขี่ในเครื่องเลยพี่น้องบนี่ยตอนไปก็บ่ไปขี่เลยครับเดี๋ยวพาหมองมาดีมาตลาด จกมาบาทเดียวเหรอนะจกออกมาเทละบาที่น้องบีเอไดงเอได้เป็นสิ้นเป็นอันอยู่มถูได้ไม่ใช่เป็นหนาเดียโอ้ยมาเป็นยังมาเป็นยังยูทูปกนแล้วย่พอมมาแล้ว กขอบคุณตาอ้อนแล้วที่เขาเห็ดอย่างใดไปเป็นมีมีตีนหายเห็ดทำเองได้เนาะใบรวงพบเลยเป็นผลหวานเนาะมาของแกนไล์จ่ายน้ำไทยเนาะจ่ายจ่ายน้ำไทยเนะ ยูทูบเบอร์เด้ติดตามูเด้อเบาเบาตดเซโนฝากติดตามเบาตวดเซโนเอาเดี๋ว่ระจ่างสามรอบเบาไปเดี๋ยวเขาจะเอาไป เป็นกระแทมบนนอกขนอ<า>มสีดำเนาะสีดำสีดำควนตาเนาะนใส่เลยใส่เลย <c oughs> ใส่เลยเอา้าผมไม่อยากใส่เลยแล้ว,อเ,วเอาเอาเอันสติกเกอร์นะใส่เลยนอนเอโอ้โหไปชิมาบังตาไปหน่อยก็แกะออกเลยเนาะเออใส่แมยังได้ยังมือหัของใหม่เลยเนาะใส <c oughs> ใสขี่รถต้องปลอดภัยไปก่อนพี่น้เนาะไปเจอมาแล้วเนาะ

เดือฮอนด้าเด้อโอ้แทมนาฬิกาพี่น้อง <c oughs> อน,นาฬิกาเต็มพี่นอ้อ,นนนองเลยของแถมลายเด้อฮันนี่หะซื้อหันอย่งเด้อเนอะาะหันมุกดาเจริญยนต์เด้อพี่น้องเด้อของแถมกสีลายพอสมควรพี่น้องเลยถ้าใครสนใจใครอยากซื้ออยากก่อนก็เด้อพี่น้องหนันมุกดาเจริญยนต์ mี lợt thay na, lợt jack, lợt, nhá, nhiều thứ lắm. đi, em có tik, ôi, đi. Chạng 3 lọ, bé nhang, chạng 3 lọ, bé nhang ใส่เลยเสื้อนะต้นเอ้ามีผัดลมกระติกน้ำปลาะผมหมอนหอยนองนาฬิกาแล้วก็เสือตัวหนึ่ง พี่ละพี่ละน้องไปก่อนเลยพี่น้องเด้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องคานาติดเซนเดยอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปคลิปบ่าวโตกับพี่น้องเลยตอนล่างรถเนาะล่างรถพี่น้องเลยโอเครถเนาะมี่ยังไงยังไงฝากซ่องเลยพี่น้องเด้อครับรอดอีกแล้วบ่าวโตดซบื่อเซโนเลยพี่น้องบายังก็ได้รถใหม่